คุณผู้ชมคะสำหรับการติดตามตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรขณะนี้ตำรวจก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะคะคาดว่าน่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง3คน หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของพันตำรวจโทบรรยินด้วยนะคะและขณะนี้ก็เตรียมที่จะพิจารณาว่าอาจจะต้องย้ายคุณบรรยินออกจาก เรือนจำที่บางขวางถึงแม้ว่าจะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาแล้วก็ตามค่ะ
ไม่ว่าจะชิงตัวบนทางด่วนระหว่างไปศาลหรือแผนจับตัวประกันกดดันให้ปล่อยตัวคงไม่ใช่ข่าวโคมลอยหรือไม่มีมูลตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานและวันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีการวางแผนหลบหนีของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากร รองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง3คนมาให้ปากคำประกอบด้วยทนายความที่ช่วยประสานเรื่องการประกันตัวนายโจ อดีตสสจังหวัดนครสวรรค์ที่นายโจอ้างว่าติดต่อไปขอความช่วยเหลือแต่ถูกปฏิเสธ และนายวรพัฒน์ตั้งภากรหรือบอสบุตรชายของพันตำรวจโทบรรยิน ซึ่งนายท็อปหนึ่งในอดีตนักโทษให้การซัดทอดว่าได้เข้าไปพบพันตำรวจโทบรรยินในช่วงถูกคุมขังเพราะเป็นเพื่อนกับลูกชาย ในสายตาของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อว่าพันตำรวจโทบรรยินวางแผนหลบหนีจากเรือนจำจริงหากดูจากประวัติและพฤติกรรมที่อดีตนายตำรวจและนักการเมืองคนนี้เคยก่อเหตุอุกฉกรรจ์หลายคดีรวมถึงการข่มขู่คุกคามและใช้ความรุนแรงมาโดยตลอด
ส่วนตัวผมนะผมว่า 100% ถ้ามีโอกาสเขาทำแน่เขาก็ทำทุกรูปแบบนะครับที่เป็นการคุกคามข่มขู่ลักษณะแบบนี้ที่ผ่านมาที่ดำเนินคดีมาเนี่ยนะครับก็เขาทำจริงเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยอุ้มพี่ชายผู้รักษาก็ทำจริงตัวเขาก็มาในที่เกิดเหตุ ก็ผมทำคดีอยู่ก็เป็นหนทางสุดท้ายเขาแล้วที่เขาต้องทำอย่างนี้ นะครับ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีของพันตำรวจโทบรรยินเช่นกัน บอกว่ากำชับไปทางกรมราชทัณฑ์ให้สอดส่องพฤติกรรมของผู้ต้องขังให้ดีที่สุดหลังจากพันตำรวจโทบรรยินเบิกความต่อศาลว่าถูกกักขังที่เข้าข่ายทารุณกรรมขังเดี่ยวใส่ตรวนส่วนแผนการชิงตัวจากการคุมขังนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าทำไม่ได้ถ้าทำได้แสดงว่ามีความบกพร่อง
ผมนึกว่าเป็นในหนังนะ ผมว่าดูหนังมากไปหรือเปล่า มันไม่ได้หรอมั้งเรื่องอะไรนะแผนแหกคุกเลย นะใน Netflix เยอะหลายเรื่องนะ ถ้าทำได้ก็แสดงว่ามันบกพร่องแล้วล่ะนะผมคิดว่า ไม่น่าจะทำได้อยู่แล้วเอาละเรื่องจริงก็ว่ากันไปขอให้มีการสอบสวนติดตามนะครับแล้วก็ได้ย้ำกรมราชทัณฑ์ให้ดูแลสอดส่องพฤติกรรมผู้ต้องขังดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันเรือนจำมีมาตรการดูแลผู้ต้องขังอย่างดีกรณีของพันตำรวจโทบรรยินแม้ขณะนี้จะถูกส่งตัวไปควบคุมที่เรือนจำกลางบางขวางซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง แต่จากพฤติกรรมและการป้องกันการวางแผนหลบหนีกรมราชทัณฑ์สามารถปรับเปลี่ยนที่ควบคุมได้ หากตรวจสอบข้อมูลจากระเบียบของกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการคุมขังและปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในแดนความมั่นคงสูงและเรือนจำความมั่นคงสูงสุดพ.ศ. 2561 ระบุไว้ว่า ผู้ต้องขังที่มีลักษณะหรือพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการให้ย้ายไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงสุด เช่นมีพฤติกรรมใช้เรือนจำเป็นแหล่งสั่งการซื้อขายยาเสพติดหรืออุปกรณ์สื่อสารหรือกระทำผิดกฎหมายหรือมีพฤติกรรมอยู่เบื้องหลังการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออุปกรณ์สื่อสารในเรือนจำมีพฤติการดื้อด้านยากต่อการปกครองของเรือนจำมีลักษณะเตรียมการหรือพยายามหลบหนีก่อการจลาจล มีพฤติการกระทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลของเรือนจำหรือผู้ต้องขังอื่นตามที่คณะกรรมการมีมติเห็นชอบให้ย้ายเข้าไปคุมขังในเรือนจำความมั่นคงสูงสุด เรือนจำความมั่นคงสูงสุดที่กรมราชทัณฑ์กำหนดได้แก่เรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรีเรือนจำกลางระยองเรือนจำกลางพิษณุโลกเรือนจำกลางคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมาและเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช เรือนจำความมั่นคงสูงสุดจะมีเครื่องมือที่ทันสมัยมีกล้องวงจรปิดจำนวนมากใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยการทำงานและจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลจอภาพตลอดเวลารวมถึงมีอุปกรณ์ที่ตัดสัญญาณการสื่อสารได้ทั้งหมด